สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับจุดร้อนแรงมีหลายจุดจริงๆนะครับยูเครนนี่นะครับก็ยังร้อนแรงอยู่นะครับถึงแม้จะมีข่าวนะไม่ชุกชุมเหมือนก่อนนะครับเพราะว่ามีจุดร้อนแรงอื่นอย่างในทะเลแดงนะหรือว่าในกาซาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับว่ากองทัพยูเครนระดมกระสุนปืนใหญ่นะครับใส่ประชาชนของพวกเขาเองในเมืองโดเนตสก์สังหารไปยี่สิบห้าคนนะครับรัสเซียโกรธนะพ่นเป็นไฟ กองกำลังยูเครนนะครับระดมกระสุนปืนใหญ่ใส่ประชาชนของพวกเขาเองนะครับการนองเลือดนะครับในโดเนตสก์ขณะที่การยิงนะสังหารคนไปมากกว่าสองโหล รัสเซียนะครับระเบิดใส่ยูเครนเหนือการกระทำที่ป่าเถื่อนนะของการก่อการร้าย ประชาชนอย่างน้อยที่สุดนะครับยี่สิบห้ารายได้ถูกสังหารแล้วก็ยี่สิบรายนะครับที่ได้รับบาดเจ็บในการโจมตีหนึ่งของยูเครนนะครับต่อโดเนตสก์ที่ยึดครองโดยรัสเซีย เจ้าหน้าที่หนึ่งนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัสเซียนะได้กล่าวว่ากองทัพยูเครนได้ยิงปืนใหญ่ใส่โดเนตสก์นะครับในยูเครนตะวันออก นายกเทศมนตรีนะครับของเมืองนั้นที่ตั้งโดยรัสเซียนะครับได้กล่าวว่าชาวยูเครนได้ถูกระดมทิ้งระเบิดที่พื้นที่พลุกพล่านแห่งหนึ่งนะครับของเมืองนั้น ผู้ภักดีต่างๆของรัสเซียได้กล่าวว่าเมืองได้ถูกยิงด้วยปืนใหญ่ของยูเครนนำไปสู่การสูญเสียชีวิต รัฐบาลหรือทหารของยูเครนนะยังไม่ได้โต้ตอบนะครับต่อข้อกล่าวหาของรัสเซีย กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับได้เรียกการโจมตีนั้นนะว่าเป็นการกระทำอันป่าเถื่อนของการก่อการร้ายโดยยูเครน มอสโกนะครับได้กล่าวหาการโจมตีนั้น ได้ดำเนินไปจนสำเร็จนะด้วยการใช้ของบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกจัดหาโดยพวกตะวันตก ทางฝั่งรัสเซียนะครับประณามอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงนะต่อการโจมตีที่ทรยศหักหลังต่อประชาชนพลเรือนนั้น รัสเซียนะครับซึ่งได้เริ่มการบุกรุกรานแบบเต็มรูปแบบต่อยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับได้ส่งเสียงความชั่วร้ายในอดีตนะครับเมื่อการโจมตีต่างๆของยูเครนได้สังหารบรรดาพลเรือน นะครับในโดเนตสก์และพื้นที่อื่นๆ การรณรงค์ของรัสเซียเองนะครับของการโจมตีทางอากาศต่างๆและการระดมยิงอย่างหนักนะยังได้สังหารพลเรือนนับพันด้วย โดเนตสก์เป็นหนึ่งของสี่ภูมิภาคนะครับในทางตะวันออกและทางตอนใต้นะครับของยูเครนที่รัสเซียได้ผนวกในช่วงปลายปี สอ พันยี่สิบสอง การเคลื่อนไหวนั้นนะครับได้ถูกประณามนะครับว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะโดยบรรดาประเทศส่วนใหญ่นะที่การประชุมใหญ่ของสหประชาชาติ ที่แยกออกมาในวันอาทิตย์นะครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะได้กล่าวว่ากองกำลังรัสเซียได้เข้าควบคุมหมู่บ้านโค คาเมนนะครับในตอนออกเฉียงเหนือของภูมิภาคคาคีฟของยูเครนรอยเตอร์นะครับได้รายงานโฆษกของกองทัพยูเครนนะครับได้ยืนยันว่ากองกำลังเคียฟได้ถอนตัวออกจากพื้นที่นั้นนะครับ ผันข่าวแปลต่างประเทศนี้นะครับก็มีการโจมตีพลเรือนนั่นเองนะครับจาก กองทัพยูเครนนี่เป็นการกล่าวอ้างนะครับของทางรัสเซียนะครับว่ายูเครนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือทหารเขาเนี่ยยังไม่ได้มาพูดนะครับแต่มีการระดมยิงปืนใหญ่อะเข้าไปใน ที่เมืองที่มีผู้คนพลุกพล่านน่ะหนาแน่นน่ะนะครับทำให้มีคนเสียชีวิตไปยี่สิบห้ารายบาดเจ็บยี่สิบรายซึ่งรัสเซียก็จะประณามนะครับว่านี่เป็นการโจมตีใส่พลเรือนโดยตรงอ่ะเป็นการก่อการร้ายนั่นเองนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพลเมืองในโดเนสเนี่ยก็คืออดีตนะก็คือพลเรือนของยูเครนนั่นเองนะแต่ว่ารัสเซียผนวกไปเนี่ย นะทางยูเครนก็จะมองว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะเป็นคนทรยศหักหลังยูเครนหรือไม่นะส่วนทางรัสเซียก็อ้างว่าการที่นะ ทางยูเครนเนี่ยยิงใส่นะพลเรือนนะของยูเครนเองเนี่ยก็เป็นการทรยศหักหลังนะแต่ว่าขณะนี้นะรัสเซียก็ได้เข้าไปยึดครองนะโดเนสนั่นเองนะครับก็เลยเป็นข้อกล่าวหากันอยู่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ